ครับนอกเหนือจาก ตัวของกุฏิสงฆ์ก็ดีหรือว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ดี เราก็ยังได้เปิด ให้มีการนมัสการ นะปิดทองหลวงพ่อในโบสถ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระ พุทธรูป ศิลาทรายแดง นะหินทรายแดงตั้งแต่ยุคอยุธยาตอนปลาย นะทำไว้ในอุโบสถของวัดขนอน นะแล้วก็เป็นอุโบสถที่จำลองรูปแบบอุโบสถ วัดหลวงในกรุงเทพมาตั้งอยู่ที่วัดขนอนเนี่ยซึ่งมันอยู่วัดอยู่ในต่างจังหวัด นะจึงถือว่าเป็นวัดที่ด้านด้านรอบๆอุโบสถมีวิหารคดหรือว่าวิหารราย นะมีพระพุทธรูปรอบอุโบสถไว้เป็นที่สักการะบูชา แต่นั้นก็มีประชาชนมานมัสการปิดทองไหว้พระ ขอพรหลวงพ่อในโบสถ์ วัดขนอนกันอยู่เป็นประจำก็เลยได้เปิดอุโบสถเนี่ยให้กับทุกท่านได้มานมัสการปิดทองไหว้พระ ช่วงนี้ทางวัดขนอนเรากำลังบูรณะวิหารคดซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพุทธรูปพระอุโบสถจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรูป เพราะว่าพุทธรูปจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรูปเนี่ย ตั้งแต่ ถ้าถ้าอยู่ที่ที่ด้านด้านด้านนอกเนี่ยนะฮะ เป็นพระพุทธรูปสมัยรัชกาลที่ห้า ครับจะทำขึ้นมาสมัยรัชกาลที่ห้าที่บอกว่าไปจำลองเลียนแบบวัดในกรุงเทพมานี่นะฮะ ครับมามาทำก็พุทธรูปก็จะเก่าแล้วก็ชำรุดทรุดโทรม ก็เลยได้มีแล้วก็หลังคาเปลี่ยนทรุดโทรมก็เลยได้ปรับปรุง วิหารคดขึ้นมาใหม่ ก็ซ่อมแซมพุทธรูปลงรักปิดทองใหม่ นะฮะในรอบพระอุโบสถหลังนี้
ใครทำบุญสร้างวัดก็ได้กุศลมากนะคะ แม้ว่าทางวัดขนอนจะได้รับการชื่นชมจากสังคมโดยทั่วไป ถึงความมุ่งมั่นในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมของชาติชิ้นนี้ แต่ทางวัดขนอน ก็ยังคงมีอุปสรรค โดยเฉพาะค่าใช้จ่าย เพราะการเข้าชมการแสดงและการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆภายในวัดนั้น ทางวัดไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมใดๆค่ะ แต่นักท่องเที่ยวที่ไปชมการแสดง ก็จะมีน้ำใจต่อนักแสดง โดยการบริจาคเงินมากน้อยตามแต่ศรัทธาค่ะ
รูปแบบของการแสดงการเล่นหนังใหญ่เล่นเรื่องรามเกียรติ์เป็นคำสั่งสอนเห็นไหมครับเทวดาเป็นชู้กับนางฟ้ายังผิดกฎของสวรรค์นะฮะถูกสาปอยู่สามหมื่นปีจะพ้นคำสาปลองคิดดูว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าทำผิดกฎของมนุษย์นะฮะผิดศีลธรรมเนี่ยจะเป็นเวรเป็นกรรมถึงขนาดไหนครับติดตามชมการแสดงหนังใหญ่ของวัดขนอนณโอกาสนี้บัดนี้เสมอ
นะครับเราจะเริ่มเรื่องด้วยการตั้งพระพาของพระรามซึ่งจะมีคำสั่งให้ทั้งสามทหาร จัดขบวนทัพเข้าไปรับตัวนางสีดากลับคืนมา สมเด็จพระรามสุริวงศ์พระองค์ทรงเสด็จออกยังหน้าสุวรรณราชพระพรา ร้อมด้วยโยธา
งานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอน เราจัดกันทุกวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายน แต่วันไฮไลท์เนี่ยอยู่วันที่ สิบสาม เมษายน ครับในปีนี้ ก็เป็นเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับงานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนครั้งที่เจ็ด เป็นการรวมงานวัฒนธรรมสี่ภาค และก็เป็นงานรวมศิลปะ วัฒนธรรมช่างสิบหมู่ซึ่งงานวัฒนธรรมสี่ภาคเนี่ย นะเกิดขึ้น จากการที่เราได้เชิญชวนกลุ่มศิลปินทั้งสี่ภาค มาร่วมแสดงกันที่ลานกลางแจ้งหน้าพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ก็จะเป็นลิเกฮูลู ทางภาคตะวันออกจะเป็นโปงรางอีสาน นะทางภาคเหนือจะเป็นงานล้านนา นะทางบ้านเราภาคกลางก็จะเป็นพวกโขน หุ่นละครเล็ก หุ่นคน แล้วก็ไฮไลท์ก็คือหนังใหญ่วัดขนอนแบบเผากะลาโบราณ นะเราจัดการแสดงตามแบบฉบับโบราณจัด งานเป็นงานเทศกาลแบบย้อนยุค นะซึ่งเราจะเริ่มการแสดงตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม นะตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับและในงานเนี่ยก็ยังมีงานศิลปะ การออกร้านงานศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะช่างสิบหมู่การแกะสลักไม้การปั้นหัวโขนการแกะสลักหนัง การเพ้นสีลงตุ๊กตาอะไรเป็นต้น หรือการปูนปั้นเพชรบุรีนะได้